วันนี้เรา นั่งรถเที่ยวปราสาทวัดภู ซื้อตั๋วแล้ว100 บาทก็เที่ยวได้เลย นี่ ขับรถเร็วพอสมควร จะเดินก็ได้นั่งรถก็ได้ตามอัธยาศัย ฝรั่งหลายคนเขาจะเดินเอาเขาไม่อยากนั่งรถ นั่นลิงคบรรพตอันเล็กๆนั่นลิงคบรรพตไม่ใช่ตัวใหญ่นะอันเล็กๆอยู่ด้านหลังนั่นแหละยอดเขาเล็กๆอ่ะ เขาเรียกว่าจอมใช่ไหม จอมใช่ไหมไอ้ข้างหลังอ่ะ
เอิ้นหัวนมสาว
วะ
หัวนมสาว
หัวนมสาว
ภูเก้า
อ๋อ นี่อะไรสระน้ำอะไร
สระน้ำผู้หญิงครับ
สระน้ำผู้หญิง
ฝั่งนั้นสระน้ำผู้ชาย
อ๋อสระน้ำผู้หญิงสระน้ำผู้ชาย
ใช่ครับ
สระผู้หญิงสระน้ำผู้ชายนี่ ปราสาทวัดภู โอ้ถ้าเดินนี่ไกลพอสมควรเลยเหนื่อยเลย นั่งรถเร็วหน่อย วันนี้มีคนไทยนั่ง3ฝรั่งนั่ง3 6 คน เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้านหลัง นี่ มีฝรั่ง3ฝรั่ง3ไทย3นั่งด้วยกันมาเจอกัน
เยอรมนี
มาจากเยอรมัน
I'm from Thailand. Welcome to Thailand.
นักท่องเที่ยว สระ เขมรนี่เขาจะสร้างสระไว้แบบเนี้ยพนุกก็ สระสไรสระโปร ที่บุรีรัมย์ก็มีเขากระโดงอ่ะ เขาผู้หญิงเขาผู้ชายพนมไสรพนมโปร ไสรก็อย่างบายสีพนมไสรบายสีปราสาทบรรทายไสรปราสาทผู้หญิง นี่ส่งแค่นี้สงสัยส่งแค่นี้ จบแค่นี้ใช่ไหมโอเค ลงขอบใจมาก
กลับมา